ค่ะพามาดูในเรื่องของการขานรับนโยบายอีกหนึ่งนโยบายก็คือในเรื่องของการ เขาเรียกว่าใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาค่ะห้างท้องถิ่นนะคะก็ขานรับนโยบาย
ค่ะ
Easy E-Receipt ค่ะช็อปดีช็อปคุ้มได้ลดหย่อนภาษีสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ ศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์ห้างท้องถิ่นอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาขานรับนโยบาย Easy E-Receipt 2567 มาตรการหักลดหย่อนภาษี โดยซื้อสินค้าหรือค่าบริการในประเทศค่ะ สามารถขอใบกำกับภาษีไปลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดา สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาท เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมไปจนถึง 15 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ค่ะ
ทางด้านของนางสาวพิชชาวีธีรพันธ์วดีค่ะผู้จัดการฝ่ายการตลาดและบริหารพื้นที่เช่าศูนย์การค้าไดอาน่าคอมแพคเปิดเผยว่าปีที่ผ่านมาศูนย์การค้านั้นได้เข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืนของรัฐบาลไปแล้วค่ะซึ่งก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีสำหรับปีนี้ได้มีการเข้าร่วมมาตรการ Easy E-Receipt ซึ่งเป็นมาตรการในลักษณะเดียวกันโดยลูกค้าที่มาช็อปสินค้าหรือมาใช้บริการตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 สามารถที่จะขอใบกำกับภาษีเพื่อนำไปใช้ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในช่วงปี 2568 รวมไม่เกิน 50,000 บาทตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมาค่ะซึ่งมีลูกค้ามาช็อปซื้อสินค้าและขอใบกำกับภาษีมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงของวันหยุดหรือว่าช่วงเย็นหลังเลิกงานค่ะกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยทำงานหรือว่าผู้บริหารที่มีเงินเดือนค่อนข้างที่จะสูงต้องการนำใบกำกับภาษีไปลดหย่อนภาษีรายได้เป็นรายปีนะคะมองว่ามาตรการนี้ช่วยกระตุ้นการซื้อขายในช่วงต้นปีได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันลูกค้าบางรายนะคะอาจจะถือโอกาสนี้ค่ะซื้อสินค้าเพิ่มมากขึ้นซึ่งก็จะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับทางห้างนะคะก็ประกอบกับทางห้างก็ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายก็มีทั้งคูปองส่วนลดและคูปองชิงรางวัลที่สำคัญขณะนี้ค่ะได้ร่วมกับททท.รับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและจัดรถค่ะรับส่งสำหรับลูกค้าชาวต่างชาติที่จะมาจับจ่ายที่ห้างส่วนนี้นะคะแม้จะไม่ได้ร่วมมาตรการของรัฐแต่ก็ช่วยกระตุ้นการซื้อขายได้มากเลยทีเดียวค่ะทั้งนี้ลูกค้าที่ต้องการรับใบกำกับภาษีสามารถแจ้งได้ที่พนักงานหรือนำสลิปค่าสินค้าไปแจ้งที่แผนกลูกค้าสัมพันธ์ของห้างได้เลยค่ะคาดว่าปีนี้นะคะจะได้รับการตอบรับเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาค่ะ